สวัสดีค่ะทุกคน นุ้งนิ้งกำลังเดินทางไปเที่ยวนะคะ ตอนนี้นั่งรถอยู่ ก็จะมีความวุ่นวาย เดินไปเดินมา
ไม่เล่าเลยว่าไปจะไปไหนอะไร
จะบอกว่าไปไหนแต่จำชื่อไม่ได้
ของวาน
นุ้งนิ้งจะไปเที่ยวคลองวาน
ประจวบ
อยู่ที่จังหวัดประจวบนะคะ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันมาพักใหญ่ๆละ ตอนนี้ก็อยู่แถวเกือบจะถึงสมุทรสงครามแล้ว ก็โวยวายโวยวายอยู่อย่างนี้ โวยวายไหม โวยวายเปล่า ฮะ ไปเที่ยวทะเลกัน แต่เดี๋ยวจะต้อง รอดู ว่านุงนิ้งจะได้ เหยียบน้ำทะเลหรือเปล่า ก็ดูนั่นดูนี่โวยวายไป นั่งพักเป็นระยะ ตอนนี้นี่คืออาการคือไม่โวยวายเท่ากับตอนที่มาเที่ยวครั้งแรกนะคะ ตอนนี้คือดีขึ้น แต่ก็ยังคงมีความโวยวายอยู่ แต่เบาขึ้นเยอะ รอบที่แล้วนี่คือเสียงแหบเสียงแห้ง อันนี้ก็จะโวยวายหยุดหยุดนี่ค่ะ ก็ชมวิวหน้าต่างไปฮะดูปีนไป โอ้รถคันใหญ่ฮะอ่ะเดี๋ยวคราวหน้าจะซื้อเปลมาติดตั้งตรงนี้ จะได้ดูวิวได้ สวัสดีนะคะ นุ้งนิ้งกำลังเดินทางไปเที่ยวค่ะ เต็มใจหรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ได้ไป ง่วงก็ง่วง โวยวายก็โวยวายอือ ไปเที่ยวคลองวานค่ะ นุ้งนิ้งไปเที่ยวคลองวาน ไปพักบ้านพักสวยๆ ที่พักเขาบอกว่าสามารถเอาแมวไปได้ ต้องจ่ายค่าที่พักด้วย กี่บาท กี่บาท สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะคะ ค่ะ ฮะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปประจวบไปคลองวานนะคะ เป็นการพา นุ้งนิ้งไปเที่ยวครั้งที่2ในชีวิตของเขา ใช่ไหม ครั้งที่แล้วนุ้งนิ้งไประยองนะคะ ก็จะมีความโวยวายกว่านี้เยอะมาก มากใช่ไหม ร้องจนเสียงแหบเสียงแห้ง วันนี้นี่คืออาการดีขึ้นเยอะ โวยวายน้อย แต่ก็ยังคงมีความโวยวายอยู่ด้วยอาจจะเป็นนิสัยของนุ้งนิ้งซึ่งมีความขี้กลัว ก็เลย ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องไปไหน เดินออกไปปล่อยวัดหรือเปล่า ก็ไม่รู้ ก็เลยกลัวไว้ก่อน ทักทายนะคะ ไปเที่ยวกัน ค่ะ น้องนิ้งอยากเล่าอะไรหรือเปล่า เล่าไหม ฮะ ไม่เล่าเหรอ เนี่ย สวัสดี สวัสดีเร็ว สวัสดีเร็ว ไปเที่ยวกัน ฮะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ไปเยอะนี่อันนี้เรามี
ของนุ้งนิ้งก็ไปครึ่งคันละ
ของนุ้งนิ้งก็ เกินครึ่งคันละของคนน่ะนิดเดียว ของของนุ้งนิ้งเนี่ยข้างหลังเนี่ยค่ะ มีรถเข็นด้วย ถอยรถใหม่ นุ้งนิ้งถอยรถใหม่มา1คัน ของเต็มรถเลย แต่ยังดีว่าน้อยกว่าตอนที่ <laughs> นมเย็นน้ำแข็งของจะน้อยกว่าชูก้า ชูก้าสัมภาระจะเยอะกว่านี้ โวยวายตลอดทาง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกัน ก็ วันนี้ตอนนี้ก็เป็นการไลฟ์สั้นๆนะคะ ระหว่างการเดินทาง เดี๋ยวถ้ามีจุดไหนน่าสนใจ เดี๋ยวถ้ามีจุดไหนน่าสนใจหรือว่าถึงที่พักแล้วก็จะถ่ายรีวิวให้ดูนะคะ ที่พักสวยๆที่สามารถที่จะเอาน้องหมาน้องแมวไปเที่ยวได้นะคะ ก็เผื่อไว้เป็นทางเลือก อีกหนึ่งสถานที่จากที่เราดูมาเป็นสถานที่ที่สวยน่าสนใจเอาแมวเข้าไปได้นะคะสำหรับ ไลฟ์นี้ก็ ต้องขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ